คุณเชื่อหรือไม่ว่าฝรั่งเศสก็จงเกลียดจงชังไอ้คนเขมรเพราะไอ้สมัยก่อนเนี่ยฝรั่งเศสก็ถูกเขมรฆ่าไม่งั้นเขาจะตั้งชื่อว่าหมู่บ้านเดรัจฉานเลยครับคุณว่าวันนี้เขาคุณว่าวันนี้ฝรั่งเศสมันรักเขมรเหรอก็มีแต่คนเขมรโง่ๆเท่านั้นที่ยังเชื่ออยู่ว่าฝรั่งเศสคือพวกเราถ้ามันเป็นพวกมึงจริงอะป่านนี้เป็นยังไงครับมันต้องช่วยมึงทุกอย่างแล้ววันนี้เนี่ยที่มันช่วยมึงได้เนี่ยก็เพราะอะไรเพราะฝรั่งเศสยังมีเรื่องผลประโยชน์อยู่ในเขมร เช่นนะครับเรื่องการขุดเหมืองแร่ทองคำ ไอ้ตรงนี้ฝรั่งเศสก็ได้อยู่สองเรื่องผู้นำมึงไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะครับเสือกไปเอาตังเขามาแล้วบอกจะเอาเกาะกูดจะเอาเกาะกูดไปให้เขาจะขายน้ำมันกูจะบอกฝรั่งเศสให้รู้นะก่อนหน้าที่มันจะไปรับตังมึงเนี่ยไอสัตว์มันไปหาซาอุดิอาระเบียมันจะไปขอกู้เงินเขาแล้วมันบอกว่าเดี๋ยวจะขายน้ำมันที่เกาะกูดให้ซาอุคุณคิดว่าคุณจะช่วยคนประเทศนี้เหรอ แล้วคุณยังมีจีนอีกแล้วคุณคิดว่าจีนเขาจะยอมคุณไหม จริงไหมครับเขาไม่สนใจไอ้ฮุนเซนวันนี้มันไม่ได้สนใจคนในชาติมันมันไม่ได้แม้กระทั่งเจ้ามันยังไม่สนใจเลย จริงว่าไอ้เหี้ยจะมีผัวมีเมียทั้งทีเป็นไงต้องได้รับอนุญาตก่อนแล้วทุกวันนี้มันเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญขอบคุณพี่เพิ่มวุฒินะฮะแล้วทุกวันนี้มันเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญก็หวังที่จะส่งตัวเองไปไงครับส่งตัวเองไปนั่งราชบัลลังก์ เขียนรัฐธรรมนูญบอกว่าชาวเขมรอายุสามสิบชาว ผู้ชายชาวเขมรอายุสามสิบปีขึ้นไปสามารถที่จะอะไรฮะสืบสันติวงศ์ได้ไอ้เหี้ยแล้วกูถามว่าไอ้พวกเลี้ยงควายนะแดกขี้ควายแดกหัวหมาอยู่แดกเนื้อหมาอยู่ไอ้พวกนี้อยากเป็นไหม มันก็ไม่อยากเป็นไอ้คนที่อยากเป็นมีมึงคนเดียว มีมึงคนเดียว ถ้าถามว่ามึงจะล้มเจ้าไหมมึงล้มแน่นอนมันเป็นสิ่งที่ทำให้โลกรู้ว่า สิ่งที่ยูเนสโกไปตัดสินอะไรเนี่ยที่มันผิดผิดถูกถูกเนี่ยมันทำให้มรดกโลกเนี่ยชิบหายนะครับ นี่แหละครับที่จะเป็นหลักฐานที่จะยืนยันให้ยูเนสโกเนี่ยได้พิจารณาอย่าง อย่างรอบคอบว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยถ้ามึงจะเอาแบบนี้อีกเนี่ยมึงรู้ไหมว่าปราสาทพระวิหารเนี่ย มันเป็นตาบาปของยูเนสโก ถ้าจะลากกันจริงๆถ้าจะเอากันจริงๆเนี่ยไอ้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนเนี่ยกูบอกตรงๆนะวันนี้เนี่ยมีคนมาปฏิเสธนะครับขอบคุณพี่นราทิพย์นะฮะอ๋อนะฮะอันนี้มันไม่ขึ้นนะเว้ยไม่ขยับเลยเว้ย นะครับ วันนี้มันทำให้ยูเนสโกต้องเห็นว่าสิ่งที่มึงมอบให้เขมรไปเนี่ย ไอ้ที่ว่าเป็นมรดกโลกมึงก็ไม่ได้มีความหมายเลย จริงว่าปราสาทพระวิหารมันอยู่บนแผ่นดินไทยมาตั้งนานแล้วและไอ้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนอะไรเนี่ยมีคนออกมาปฏิเสธบอกว่าผมไม่รู้ผมไม่เคยพูดผมไม่เคยทำอะไรไม่รู้ผมเป็นคนบ้า ปรากฏว่าไอ้เฮียทวันนั้นแชทไม่หลุด กูบอกตรงๆเลยนะนี่ความคิดส่วนตัวกูเองนะ ถ้าวันนั้นแชทไม่หลุด กูพูดให้ฟังเลยไอ้เฮียหนึ่งต่อสองแสนแม่งมาแน่ๆยังไงก็มาเต็มๆหนึ่งต่อสองแสน กูถึงบอกไงข้าศึกจะบุกบ้านเราเนี่ยเราไม่เคยเจ็บใจ นะครับนะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับ ข้าศึกจะบุกบ้านเราจะมายึดเมืองเราเราไม่เคยเจ็บใจเราไม่เคยเจ็บแค้น เราพร้อมที่จะจับอาวุธสู้ทหารก็พร้อมจะจับปืนพลปืนเล็กยาวพลปืนใหญ่นะครับนักบงนักบินนี่วันนี้ผมได้ข่าวมานะฮะ ผมได้ข่าวมาลับๆนะฮะแต่ผมก็จะเล่าให้ฟังเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เป็นข่าวดี อย่างน้อยนะอย่างน้อยก็ยังเป็นข่าวดี นะครับแต่เดี๋ยวค่อยๆๆสาธยายไปเรื่อยๆมันเป็นเรื่องที่ต้องพัวพันกันผมบอกว่าถ้าวันนี้มีศัตรูมาบุกถ้าเขมรมาบุกยึดปราสาทตาเมืองธมเราไม่เคยเจ็บใจเราไม่เคยเจ็บแค้นขอบคุณพี่มิสเตอร์เกมนะครับ ถ้ามันอยากมาก็มา ทหารเราจะสู้ได้ หรือทหารเราจะสู้ไม่ได้ เราจะต้องเสียปราสาทตาเมืองธมเราจะต้องเสียจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์เสียสะเกษ เราไม่เคยเสียใจ ถ้าวันนั้นเราจับปืนสู้ทุกคนรู้หน้าที่แล้วไปสู้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่อพระเจ้าอยู่หัว เพราะแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของพระเจ้าอยู่หัว เราเป็นพระสงฆ์นิกรเหมือนเราเป็นลูกท่าน เรามีหน้าที่ปกป้องประเทศชาติเราสู้จนตัวตายแล้วแม่งแผ่นดินจะต้องสูญหายไปไม่เคยเสียใจเท่ากับคนในชาติแม่งเอาชาติไปขาย พี่ ซี วี ซี สวัสดีนะฮะ จริงไหมครับเราสู้จนตัวตายถ้าเราจะต้องลบแพ้เสียแผ่นดินแต่นั่นหมายถึงว่าเลือดพวกเราเลือดทหารหารทุกนายได้ชโลมทาเป็นเจ้าของไว้เรียบร้อยแล้วขอบคุณสวัสดีครับพี่สาวของเรานะฮะ จริงไหมครับเราเป็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์เรามีหน้าที่ปกป้องชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนบนโลกใบนี้ในหลายๆประเทศใบนี้ที่อิจฉาคนไทยคือเรามีความเลยฮะจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จนกระทั่งต่างประเทศแม่งอิจฉา ถึงแม้ว่าประเทศเขาจะมี นะครับแต่เขามีไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเรานี่ประสบนิกรพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับต่างอยู่นะภายใต้พระบรมโพธิสัมภาร และพระองค์ก็ทรงเลยฮะมีพระมหากรุณาธิคุณคุณไปดูดิครับ ความเจริญรุ่งเรืองในสมัยอดีตคุณไปดูสมัยก่อนในสมัยรัชกาลที่สี่ ถ้ามีไม่มีคนรู้นะถ้าคิดว่ารัชกาลที่สี่เนี่ยนะครับพี่โกทิพย์มาขอบคุณมากสำหรับสติ๊กเกอร์นะฮะ คุณไปดูสิครับ ทุกคนไปมองว่าตำรับตำราเราที่ไปเขียนกันในหนังสือเรียนรุ่นพวกเราอะไปเขียนเลยว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้า นะฮะ นะพระมงกุฎเกล้าบอกไม่ใช่เว้ยรัชกาลที่สี่อะไรวะพระ รัชกาลที่สี่นี่อะไรฮะ กูจำชื่อไม่ได้ทุกคน พระมีพระจุลจอมเกล้านี่ในหลวงรัชกาลที่ห้าใช่ไหม เอ่อในหลวงรัชกาลที่สี่พระจอมเกล้าใช่ไหม พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวใช่ไหม เออพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตำรับตำราสมัยก่อนบ้านเราแม่งเขียนอยู่อย่างเดียวรัชกาลที่สี่เป็นพระบิดา ทางด้านวิทยาศาสตร์ ไอ้วิทยาศาสตร์ไม่เท่าไหร่แต่สิ่งที่รัชกาลที่สี่ทำเอาไว้ให้กับชาติบ้านเมืองนี่มันใหญ่กว่านั้นแต่สื่อไม่มีใครเขียน เราต้องปรับเปลี่ยนใหม่ขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะฮะเราต้องเอาประวัติศาสตร์เข้ามาสอนรุ่นลูกรุ่นหลานเราอย่าไปถอดออก ไอ้รัฐมนตรีใส่กางเกงยีนขาขาดมึงรับฟังไว้ด้วยแชร์ไปให้ถึงมัน ของดีๆที่มันเป็นประวัติศาสตร์ซึ่งลูกหลานเราต้องเรียนรู้ว่าพระมหากษัตริย์เราเนี่ยได้ทำอะไรไว้บ้าง รัชกาลที่สี่ท่านไปทรงผนวกอยู่แต่พระองค์ก็ไม่ได้แค่ศึกษาธรรมะอย่างเดียวพระองค์ยังศึกษาภาษาอังกฤษภาษาต่างประเทศแล้วได้อ่านหนังสือพิมพ์จากต่างประเทศก็เลยทำให้รู้ว่าพี่กิตินะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับสติ๊กเกอร์ทำให้เรารู้ว่าฝรั่งเศสนะครับแล้วก็พวกอังกฤษมันทำตัวเป็นเจ้าอาณานิคมเริ่มออกไล่ล่าประเทศที่ได้ที่ด้อยกว่าที่เล็กกว่าในอดีตประเทศที่เล็กกว่าที่สู้มันไม่ได้มันยึดหมด ยกเว้นสยามมันยึดไม่ได้ แล้วพอมาวันนี้ไอ้เหี้ยประเทศใหญ่ๆจะยึดประเทศเล็กๆก็ไอ้สองประเทศนี้แหละครับไอ้ฝรั่งเศสกับไอ้อังกฤษนี่แหละครับไอ้ที่สร้างปัญหาให้กับโลกใบนี้เสือกมาประนาม บอกว่าเฮ้ยมึงไปรังแกประเทศเล็กไม่ได้แล้วกูถามว่าในอดีตที่มึงรังแกเขาเนี่ยคืออะไร วันนี้มึงต้องกลับมาแก้ไขไหมก็เพราะวันนี้มึงทำให้คนเขมรเนี่ยเดือดร้อน ถ้าวันนี้คนเขมรเนี่ยตกอยู่ภายใต้การปกครองของเราป่านนี้มันไม่มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองคุณรู้หรือเปล่าว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันมันไม่ใช่เกิดจากไอ้พรพจน์คนเดียวเราอย่าไปโทษนายพรพจน์คนเดียว มันต้องโทษนู่นครับไอ้ตั้งแต่แต่นโรดมเลยนู่นไอ้ตั้งแต่กวักมือเรียกฝรั่งเศสมา แล้วผมจะบอกให้นะครับวันนี้นะฮะถ้ากองทัพบกยังไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนกายยังไม่ทำอะไรยังดูแบบเขาเรียกว่าดูเชิงยังไหว้ครูกันอยู่ไม่เป็นไรครับปล่อยให้กองทัพเขาไปพิจารณาเอาว่าจะเดินดำเนินการอย่างไร เรายังคงให้กำลังใจแม่ทัพลอยเราอยู่ถึงแม้ว่าท่านก็อยู่ในสถานะกระกืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆผมรู้ว่าท่านลำบาก ผมรู้